คนวันศุกร์ค่ะ ในช่วงเจ็ดวันข้างหน้านี้จะเจอเจอเรื่องอะไรบ้างนะคะ หยิบให้สามใบค่ะ ใบแรกค่ะหนึ่งเหรียญค่ะ ใบที่สองค่ะ สังฆราชค่ะ ใบที่สามค่ะ ราชาถือถ้วยค่ะ ในช่วงเจ็ดวันข้างหน้านี้ของคนวันศุกร์นะคะ คุณมีโอกาสนะคะจะมีโชคในเรื่องของการเสี่ยงดวงเล็กๆน้อยๆนะคะ หรือลงทุนอะไรแล้วก็ได้ผลตอบแทนมานะคะ ในช่วงเวลานี้นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณนะคะ ดูแลปกป้องคุณแล้วก็ช่วยเหลือคุณในเรื่องของการเงินค่ะ ถ้ามีการขอในเรื่องของการเงินนะคะ โดยเฉพาะนะคะ บางคนนะคะมีผู้ใหญ่นะคะที่เป็นผู้ชายเมตตานะคะ ช่วยเหลือคุณนะคะ ช่วยเหลือคุณในเรื่องของการเงินที่มีปัญหานะคะแล้วก็แก้ไขปัญหาในเรื่องของการเงินให้คุณได้ด้วยนะคะ ก็ขอให้คนวันศุกร์ทุกคนโชคดีกันนะคะ ถูกใจกันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและเป็นค่าครูกันด้วย